เนี่ยบัตัน
พี่ขอรถดับเพลิงกันนะเจ้า ไฟมันไหม้สวนอันที่ว่าตรงเกียร์สาม
มันจะล้ำกันวะ
เจ้า ตรงที่ติดกับโกดัง
ระเบิดก็วิ่งมาตามนะกู
หมดไปละ หมดไป มีอยู่
ระเบิดก็มอบัดเลย
หนาวนักนะ
มองไปก่อนอะ
ก็ไม่จะเสีย
หมดละ
หมดกะ ใกล้นะ ลูกอยู่ ดีครับ
ขอป้ายทะเบียนรถ
เองเขียนป้ายทะเบียนมาได้ป่ะ
ห่อนนะลูก จะรอดก็เนี่ย
ร้อนร้อน
ฮ้อนมาก
โอ้
ดำแล้ว
กึบเลย หนึ่ง
สาม
หนึ่งกอไก่ชอกระเชอสามห้าสามสาม
วันหมดไปแล้ววันเฮ้ย
นั่นเนาะ
น้ำมันยังอยู่อ่ะ
มันจะระ ใส่กับไม่ยัง ยัง
เริ่มไหนนะโย
ติดเห็นไหม ไปอยู่ปืนนะ จุดสะบานตาแม่นเลี้ยง จะบ้าเนี่ย
หาคนไปบอกยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นรถมอไซค์ไม่ใช่ยี่ห้อ
เจ๊ก็เลยว่าพอ ก็นึกว่าไหม้สวนบ้านตะเกา
เขาแจ้งไปบ่ได้เจ้า เขาไปแจ้งว่าได้ใจแล้วเจ้า
ฮะก็หันควันไฟขึ้นลุกในสวนอีเนี่ย ก็เลยมาพอก็นึกว่าไหม้สวนบ้านตะเกา
อืมแต่บ่ใจใจก็เจ้ามาถึงนี่หันอย่างมาของเจ้า
บ่ใจ ก็เนี่ยหัน มันกำลังลุกมันตอนแรกพี่เขาว่าดับแล้วอีมาพอก็ยังบ่หันดับใจนะ มันมาด้านเพียวหญ้าของเขาอีน่ะ
อ๋อรับจ้างเที่ยวหญ้าเหรอครับ
แล้ว
เจ้าของเปิ้นอยู่หน้าเพิ่นก็เจ้า
อยู่หน้านั่นเนาะไอ้ปีอัน ที่ใส่กุ๊บนั่งอยู่หน้าคนละ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวถ้ามีลมมันก็ขึ้นมาแหมอ่ะ นั่นน่ะมันต้องเอารถหน้าอันหน้ามาฮอด จุ้งจุ้งจุ้ง
น่ะ
เอาวลสาเพราะว่า
อืมเพราะมันใกล้ตีเฮาเนาะ
แม่นนะ บ่ใจมันนั่นหญ้าแห้งกะ
อ๋อครับครับครับ
มันจะเดือดร้อนกะมัน อีดู
ครับ
ครับ
ที่นี่ตัดนี่ก่อนเพราะมันฮ้อนเนี่ย
ครับ
ผมขี่ออกไปผมเปิดกุญแจละไว้อะผมหู้นะครับเนาะนี่แต่ละนี่เฮ้ยเดี๋ยวไปควันขึ้นน้อยวิ่งไปอย่างไม่ลูกเคียงมันก็มันลามมาครับ
อ๋อ เขาเป็นกุญแจล่าไว้เหรอ
ครับมาหลายวันแล้วก็คือว่าหุ่นมันโหมน้อยผมจะจะตัดตัวนี้เข้าไปเนาะที่
ครับ ครับ
น่าจะไม่มันมันเริ่มไหม้ลูกเคียงผมเอาตันเนี่ยจริงมันดับแล้วครับดับแล้วแล้วที่นี่มันไอ้ใกล้ว่า มันคิดจากลูกเคียงก่อนเนาะผมหู้ไว้จะได้ดับดับข้างแล้วหมดนะเนี่ย ไปไอ้ไปโรงพยาบาลไอ้ลูกที่บ้านมาไปกินข้าวไปโรงพยาบาลแล้วก็เฮฟมาปุ๊บจอดตรงไหนครับผมมันฮ้อนเนาะ
ครับ
ผมมันเริ่มนี่ไป เริ่มนี่ไปปุ๊บก็หันหน้าตัดไฟตัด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 ใส่สะบอกฟังเพลงไปอยากกินน้ำผมเดี๋ยวพอควันขึ้นวิ่งไปโอ้ไม่ลูกเคียงออกมาลามผมดับข้างแต่ลูกเคียงผมดับได้น้ำอยู่ไกลครับไปเลยห้องยาห้องห้องยายครับครับเขามา
ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อไอ้ฮอนด้าชิ ผมเปิดแจแล้วไป
เอาปีเอาไปซ่อมอย่างมาครับ
ไปซ่อมไอ้เครื่องมาครับแล้วไฟโมเบตมันมันเริ่มอ่อนไปเลยเครื่องผมเลยชาร์จชาร์จมา
อ๋อ อ๋อชัด
แล้วนี่ พอตัดงานต่างหลังนี่อยากกินน้ำเดี๋ยวพอฝนเดี๋ยวลุก
เออ
รับข้างมุดลูกเคียงเอาไว้รับกันเลย
สีสีหยัง
แห้งนะเขาว่า
ใส่สีดำขาวครับ
ป้าป้าไฟไหม้เก่งผมจริง
ไฟไหม้ของไม่ลูกเคียงครับเดี๋ยวมาขอน้ำ ไปว่ายาครับ
หันหน้าใจอ่อนหมดเลยมึงเหรอ
ตั้งปืนหญ้าแห้งอะนะ
อันดับแรกผมมันล้ามครับผมเลี้ยงต้องรับเนี่ย
หัวมันลามหัว
ห้าวแล้วรับมาข้างร้อยมุด